ต่อยโออีห้อยพวกเอี่ยมเท้าช่องอีวเมียนเอียริวอีต่อเมียนหมัวต่อยแต่แจียวอนนี้เดยิ้มปูงเดยน่เป็นเยนี่ยนซีแองปูงน่ายเป็นช่องโออันนี้เดยนายมาอีหนุ่งช่องโออีจวงอีหนุ่งช่อง ชงนายนี่เดมาอีหยุ่งชงโอมาชงหยันแดงจวงตาหางนอแปลงตาบุญหยันนาหลิวแองเท้าชงหยันดอยบุดจวงส้วนนิโกเกียดอยหลิวบุสิตาแปลงตาหลิวบุญหยันเน่ดอยหลิวอีจันน้าเยี่ยกล้องเท้าชงหยันแดงนี่จะโลด่างโอชงหยันแดงน้ำป่าอันนี้เดมาอีหยุ่ง ไม่หยุ่งน้อบุ่งนี้เดียงหั้งนอจวงโจงยิมเองเท้าไม่หยุ่งนอบุ่งนี้ดอยจวงโจงยิมลิ้วหนุงดอยเท้าหนุงเดียงไหนนี่เอ๋เล่ห้านอบุยหม่งเกาชงบุ่งเดียงจวงไหนนิ่เองก็ใจเตอีหาเหียสิตะแกตู้ เหลียวยุ่งชงนายนินไม่ดอยบัวแก่หยันตุเลายุ่งชงนายก็ี่โหติ่งน้อในไมายเจนเปียงเย่ชงหน่งดอยโจงยิ้มหน่ายนินแองกาเจียวเตเฟเจ็บหอยตุแก่ก้องกีด่างหลวดเจ็บน้อยมิ้วโตน้อในเกย่ดอยอ่ะ ชงหนองด้อยจุงยิ้มนายนิ้นไม้เปียงโอ อย่างนั้ก็ห้างเมียนหมูมัวต่อจ้วงใหม่เนาะบัวสูนงตุงว่าดอยจุนยิ้มวยุงโอยุงแน่เนาะบัวจ้วงตายนินโทเสียบตู้หมายเสียบหาเลงเหี้ห้างบัวตู้หมายอ่ะบัวจวงชงแป้งใหม่นายบัวจุจวงปูนินเดียงสวยเนียโอมแมงสิตะแป้งใหม่ตู้ ก็ห้างใบเย่ชงชวดเปียงเบือจูแก่กันเฉลงนี่เปียงนายเบือจุม่กันเฉลิงบือจวงชงเดียงหม่ไหยก็ห้างนินโกเกียดอยนาะบืแกะหม่ไม่ตูัวหม่จันหนงอ่ะ a à chủ liêu chỗ nghiêm hăng chong này bùa bánh tay bùa a chủ kín dành nếu chị ta mãi tố bua kín chong bùa kín chào uông nên anh cao hề Vua chủ rào nia Rào thao rỉnh mình Kín nom gai quảng Niết nôm nhàng chuốt ยัดชงนายบัวจุหนงข้างเมายัดบัวจุเฮงเฮงยัดหนงช้าชงนินไหาเน่าวชงนินไหายวาย liu kia tai nái nghe con thao chồng nhàn đôi nhé chá lộ ồ. Chồng nhàn đôi nái bố choang bố chú chúa ninh cô kìa đôi bố xí ta pang. Bố mi mạng ca nhẹ nhẹ nái ha no nô. Chá mi miếng mạng ca ồ. Chồng đôi nái bố nong nhé đôi chú nhìm choang. Kín nhẹ linh choang nhẹ chuông. จวงเจนหลิยวเหลอเบียวก้าวตะโกมเจนปุ่นดาวไม่ตุงกายเด้เ่นนะ้้ยเยียยจวงไรตองเปลวเฉาไรตองเปียง ุ้จงชงนยยจวงเจียบหาบัวจวงจวงกองโหนายนินแองเก้าใจเตอีหามีท่าปัวหาจิตะโกแปลงตู้ก็ห้างบัวจวงลุงตุบอยู่ว่องโหนอแองกาเจียวเตหาเล่งเหงี่ยห้างตแปลงอ่ะ chong nai có hang bua choàng choáng con hồ nó ni chốt trên piang nghe có hang bua choàng gai con phai y suối con phai nó nên mai piang chong nghe piang nai bua chu kê goi có hang bua kê goi nó chong ni nghe đòi anh cao hô anh cao nong บัวแป้งตาหลิวบัวเจาุ่งเนเจนเหลียวบัวตาเทศเตาห้งนอบัวชูตาตองล่างเนี่ยโอมันตุบพุ่นหยุดพุ้ยเทาก้องหยุดพุ้ยล้อเนี่ยหายไหวเงี้ยทงหยันดอยน้าเหย็ดยางบัวจวงตุบปัวปานเหย็ดปาเนี่ยปานหนาเหน็นพี่ห้างก็ห้างบัวจวงอีสวยกองนอจวงอย่าหาเล่งมีเทาอีหาตุบแป้งอ่ะ นิ้วปู่จวางจวางกองห ổ น้อบัวตุจวางอีหาเล้งมีทาวปัวหาสิตะโกตุแปงนิ้วจ้ากองไหนจวงแต่นี่เองเก้าดวยนิ้วเช็ดซิ่นเองกจานกห้างปวงใหม่เนาะปู่วงอีซุยกองจวงเองเก้าอ่าเ็ดินองเก้าจายโอ น้องคลิปนายยีก้องเทาชงหยันเดียงเทาชงหยันดอยต้องเร่งเกี่ยวกับนายต้องลักคู่กดติดตามเส้นไญ่ช่องอิวเมียนโอหรือฮันทอยฮัจันมาเโหงบวยตะปวงก็ว่าววอีทอยอีแหล่งจริ่มทำโอ